สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนำ มีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามาแบ่งปัน มีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง เพื่อหยัง เพื่อเฮาสิได้มีโชคไปนำกันครับผม ความฝันจั่งใดมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็บอกอยู่ตลอดเวลาครับผม จั่งใดก็ลองฟังเบิ่งนะครับเด้อ มีพี่สาวคนหนึ่งครับ เพิ่นไปเฮ็ดบุญอยู่ไอ้วัดป่าปากโดม เพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญคือทั่วไปแหละครับผม พอบัดนี้ พอกลับมา เพิ่นมานอนฝันครับ เพิ่นนอนฝันเห็นปู่พญานาค ก่อนเพิ่นสิเห็นปู่พญานาคน่ะ เพิ่นไปยืนอยู่หม่องริมแม่น้ำที่อยู่ข้างหลังวัดน่ะ บัดนี้เพิ่นก็เห็นน้ำมันผุดขึ้นมา น้ำมันผุด มันผุด มันผุด เพิ่นก็สงสัย เพิ่นก็เลยไปยืนเบิ่ง ไปยืนเบิ่งได้สักพักบัดนี้ น้ำมันก็ผุดขึ้นแฮงขึ้นแฮงขึ้น บัดนี้น้ำมันก็วน เพิ่นว่า ในฝัน น้ำมันก็วน วน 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 วนปุ๊บ บัดนี้ก็คือ มีปู่พญานาคครับ ลอยแอ่นพ้นขึ้นมาจากน้ำ เพิ่นก็ยืนอยู่ริมน้ำ ปู่พญานาคก็อยู่ต่อหน้าเพิ่น ปู่พญานาคองค์สีเขียวครับ เพิ่นเห็นตอนแรกเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นขนลุกเลยเด้ เพิ่นว่า เกิดมากะเพิ่งเคยฝันเห็นแบบนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ยังคิดอยู่เลยว่า ปะ หรือเพิ่นเก็บมาคิดบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่แน่เด้เอื้อย ลางคาปู่เพิ่นมาให้โชคก็ได้เด้ ว่าซั่น เพิ่นก็ว่า บ่แน่แล้ว ว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามเพิ่นว่า ปู่เพิ่นมาเพิ่นเว้าอีหยังอยู่บ่ เพิ่นว่าอีหยังอยู่บ่ บ่เด้ล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็มาอยู่ตรงหน้า เอื้อยก็ยืนอยู่ขอบสระน้ำ บัดนี้ เอื้อยก็เฮ็ดหยังบ่ถืก เพิ่นว่าในฝันน่ะ เอื้อยก็เลยนั่งลง พนมมือ เพิ่นว่า พนมมือ แล้วก็บอกปู่ว่า ถามปู่ว่า ไอ้ปู่ อันปู่มาเฮ็ดให้เห็นจั่งซี้ ปู่มีหยังสิบอกอยู่บ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่า คันสิบอกอีหยัง ก็บอกมาเด้อ เด้อปู่เด้อ ว่าซั่น หรือว่าลูกหลานเฮ็ดอีหยังให้บ่ถืกใจ ก็บอกลูกหลานเด้อ ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็บ่ปาก เพิ่นว่า ปู่ก็บ่ปาก บ่เว้าอีหยัง พอบัดนี้ ปู่เพิ่นก็อ้าปากขึ้น ก็มีแสงออกมาจากปากปู่นะ เพิ่นว่ามีแสงออกมาจากปากปู่ บัดนี้ เพิ่นแนมเห็นลูกแก้ว เพิ่นแนมเห็นลูกแก้วอยู่ในปากปู่ สีแดง แล้วก็เพิ่นก็เล่า บัดนี้ปู่ก็เลยเข้ามาใกล้ๆ เพิ่น บัดนี้เพิ่นเหลียวเห็นเลขครับ เพิ่นเหลียวเห็นเลขโตเดียว เพิ่นเห็นเลขในปากปู่ในลูกแก้วนะครับ ปู่คาบลูกแก้วขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่า เลขตัวเดียว หางเดียว เพิ่นว่า 30 เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลย เพิ่นว่า เห็นชัดแฮงคือ 30 พอบัดนี้ เห็นแล้วปุ๊บ เพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็มานั่ง เพิ่นว่า เพิ่นก็มานั่งทบทวนความฝัน เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษไว้ เพิ่นก็ว่า อะ ปู่คือคาบลูกแก้วคาบเลขมาให้เห็นคักแท้ เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้เพิ่นก็มาเห็นบ่าวหน่องโดยบังเอิญ เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นแล้ว เอื้อยไปไสมา เพิ่นก็ว่า โอ้ย เอื้อยไปวัดป่าปากโดมมา แต่ว่าผัดเอามาฝันว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็ยังเว้าอยู่ดอกว่าเพิ่นคิดหลายบ่ บ่าวหน่องก็เว้ายิ้มๆ เนาะ ว่าเดี๋ยวนี้ งวดว่าหั่นเพิ่นถืก 42 เพิ่นถืกเลขอันฝัน แล้วเพิ่นฝัน เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นบ่าวหน่องล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อถืกอันอายุบ่าวหน่อง 42 นี่ครับ เลขเอื้อยเพิ่น ปู่คาบเลขเพิ่นว่า ปู่คาบลูกแก้ว แต่ว่าเห็นเลขในลูกแก้วนะคือ 30 แต่ว่าข้างล่างนี่คือเลขที่มันเคยออก เพิ่นว่า เลขที่มันเคยออก ว่าถ้าฝันเห็นพญานาคนี่เลขมันเคยออกก็คือ 29 79 จั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยตีเป็น 51 อันนี้เลขเพิ่นมัก 51 71 81 นี่ครับ อันนี้เลขเพิ่นมักเด้อ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ พี่ตาลครับ พี่ตาลฝันว่าอันพญานาคคาบเลขมาบอกเพิ่น เพิ่นว่าคิดหลายบ่ เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่า โอ้ย บ่ดอก คันเพิ่นสิให้เห็นนั่น จั่งใดเพิ่นก็มา ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เคยฝันเห็นคือกัน ว่าซั่น ฝันเห็นปู่พญานาค นี่ครับ 30 นี่ครับ เลขอายุบ่าวหน่อง เพิ่นถืกตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นบ่าวหน่อง เพิ่นว่า ถืกเลขอายุ เพิ่นมาถามมื้อนั้นว่ามาถามอายุบ่าวหน่อง บ่าวหน่องบอกว่า 42 เพิ่นก็ว่าเป็นหยัง ฝันเห็นบ่าวหน่อง เพิ่นว่า ฝันว่าจั่งใดเพิ่นก็บ่บอก เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ถามแค่อายุว่าบ่าวหน่องอายุเท่าใด บ่าวหน่องว่าอายุ 42 เพิ่นก็ได้โชคไปครับ เพิ่นฝันอีก นี่ครับ เลขคาบลูกแก้วเพิ่น 30 เพิ่นว่าเลขพญานาคมันก็เคยออก 29 79 อันนี้เลขเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่น 51 71 81 ลองพิจารณาเบิ่งครับ เผื่อมักครับ เผื่อมักนำเพิ่น ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ เนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาให้ทุกคนครับ ฝากตัวเลขให้ทุกคน จั่งใดก็ลองฟังเบิ่งครับ ถ้ามักก็ซื้อไว้ ติดไว้ 5 บาท 10 บาท แต่ว่าอย่าซื้อหลาย อย่าซื้อเกินกำลังเจ้าของเด้อครับเด้อ อย่าแบบใดล่ะ อย่าซื้อแบบกู้เงินเขามาซื้อจั่งซี้นะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันถืกมา มันก็ดีครับ แต่ว่าคันบ่ถืก มันก็สิเป็นทุกข์เจ้าของซื่อๆ นะครับเนาะ บ่าวหน่องก็บ่กล้าแนะนำอิหยังโคตรหลายดอกครับ เพราะว่าบ่าวหน่องก็เป็นคือกัน ซื้อติดไว้ 5 บาท 10 บาท ซื้อไว้ครับผม เบิ่งอีกเทื่อนึง เผื่อเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะเลขไว้อีกเทื่อนึงครับ แต่ว่าให้เบิ่งก่อน แล้วสิว่าบ่เห็นกันนะครับ ปู่พญานาคคาบเลขคาบลูกแก้วมาบอกไว้ มาให้เห็น 30 29 79 51 71 81 ลองดูนะครับเด้อ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 65 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปทางไหน แล้วก็มีอิหยังเลขดีๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ จะได้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ